เฮาเทียน
ฉันชื่อ
รู้แล้ว
<laughs> ใช่
พวกเขาสนิทกันเหรอ
หมายถึงใครล่ะ
สองคนนั้น
อี้เหยากับฉีหมิงน่ะเหรอ
อืม
<laughs> คู่ปรับเนี่ย
พนันก็คือพนัน เอาบัตรอาหารมา
เฮ้ย เฮ้ย นายทำแบบนั้น กับเธอเหรอ
เออสิ
แล้วตอนสุยเถียนเถียนรู้เข้าน่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
เถียนเถียนน่ะเหรอ จะไปทำอะไรได้แล้ว นอกจากร้องไห้ฟูมฟายอ่ะ จัดการง่ายจะตายไป ฉันก็แค่พูดจาหวานๆหน่อย ก็ให้เวลากับเธออีกนิด พอเธอมีความสุข มันก็ไม่มีปัญหาแล้ว
โอ
โอ้
เฮ้ยขี้โม้แน่ๆเลยแบบเนี้ยโถ่
้ อี้เหยาอย่างกับเม่น ถ้านายแต่ต้องเธอจริง ป่านนี้มือนายต้องโชกเลือดแล้ว นายไม่มีทางทำได้หรอก
นี่นี่นี่
หืม
อย่านั่นน่ะอย่ากับถังระเบิด
หืม
ถ้าจัดการเธอแล้วเนี่ยนะใครจะไปเชื่อ
นี่นายเชื่อไหมล่ะ
โอ้
อืม
แล้วนายเชื่อไหม
ไม่เชื่อหรอก
เราเชื่อไม่ลงหรอกนะนายต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้เราเห็นนะ
ไหนหลักฐานน่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนมีไหม
โอ้ย
เออ เฮ้ย
โอ้ยนั่นพูดถึงก็มาเลยว่ะ
เออเฮ้ย ทำไมจริงๆด้วยป่ะ ไปสิ
ฮะ
ไปสิไอ้ขี้โม้แสดงให้ดูหน่อยดิ
ไม่ไปสิไป
เออ